คึกคานคึกคึกคึกคักคือเก่า ตลาดสมปอยเย็นวันพฤหัสที่สิบ เจ็ดครับ กะมื้อนี้ก็สนามเละคือเก่าเด้พี่น้องครับเละคือเก่า บ่แห้งก็ต้องเตรียมบูทมาคือเก่ามื้ออื่น ไป เมื่อกี้ผมเห็นงัวบีบัตเตอร์ตัวนั้นสวยพี่น้องตัวละหมื่นสองคู่ละหมื่นสองพันห้าร้อยเขาเขาซื้อขายกันอะไรไหน บีบัตเตอร์ต้นต้นเมื่อกี้นะ เสถียร เสถียรฟาร์มมาแล้วเว้ย เสถียรฟาร์มอยู่ไสวะ
เขาก็เขาตัวลูกไปพี่มือนึงว่าพี่หนึ่งเบิ่งไหนมันก็บอกว่าสิบ
ใส่เราไปใส่พอพอเทียนเราไปใส่ เราไปแล้ววะ
กินดีเนาะ ไอ้บานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะลองเบิ่งให้ ว่าเนื้อหลายได้พี่น้องมื้อนี้ครับ เป็นหยังห้อง ห้วยเล่บ่ ของเจ้าบ่
บ่ครับผม
ของไผของพ่อเทียนบ่ เสถียรฟาร์มตัวนี้ชุดนี้แต่ว่าเราบ่เห็นเราเด้อ
เห็นแล้ว ไปของกู้ของกู้ก็สามหมื่น
โอ้ มา เอามาอีกตัวพอมานี่ แม่มาเลย ได้ขายอีกตัวละ
ยังไม่ได้ขาย
มามามาเอาเปิดผมเปิดคลิปให้ให้เลย ผมไปงานขาวดำเขามาเพราะท่านได้บูดกับผมบ่กล้า <laughs> เอา ของพอเถียนเราเป็นเสถียรมาจากน้ำเกียงเด้อพี่น้องเราสิเอางัว งัวเนื้อสายสายขุนชาโลเล่พวก สิเป็นสายไอ้นั่นล่ะสายขุน สิบกว่าโตได้คลิปหนึ่งพอดีพอเอ้ย ครับมื้อพี่น้องก็เตรียมบูทมานำเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาละลาเด้อพี่น้องมึงเด้อนี่เนี่ยมันสิเละขี้ต้มเลยเนาะเนาะบวกเลยล่ะใส่ตัวใดเปิดก่อนพอ คมนี่ เอาจังได
ราคาเดียวกันเบิดครับมันหมื่นสี่พัน
หนึ่งหมื่นสี่พันเนาะ
แม่น
ราคาบ่บอกพานได้พี่น้องบอกราคามาเอาเองได้พี่น้องอยู่นี่
เห็นเจ้าตัวเขางัวคือบ่เห็นตัวนี้
ตัวละหมื่นสี่ได้กี่ตัวแล้ว โอ้
หมื่นสี่พัน
ตัวละหมื่นสี่ เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นสี่ของพ่อเทียนเด้อเทียนฟาร์ม นี่นี่นี่เรานี่เบอร์เราอยู่นี่ นี่นี่เบอร์เราอยู่นี่เด้อ หันหลังมาก่อนหันหลังมาบ่ต้องบ่ต้องกระติกสิแคปหน้าจอนี่จะได้โทรมาศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดศูนย์แปดสองศูนย์
ได้อยู่บอกกูเลย
หมื่นสี่
ตัวใด เขายาวเขาอยู่ ที่ที่เขายาวเขาอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวเอางัวมาก่อนเร็ว เดี๋ยวเอางัวมาก่อนเร็ว งัวพอเรายางไว้ ขอไปละล่าน้ำพอน้ำน้ำพริกน้ำน้ำมูมันนะโอ้ยสื่อมาเลยพี่น้องงัวโคง หัวโค้งซื้อแล้วพี่น้องนี่นี่ติดคลิปเรียบร้อยแต่บ่ฮู้ราคาได้สิถามให้เด้อว่ามันเขาซื้อส่งขนาดนี้เขาซื้อกันเท่าไหร่ แต่พอเทียนเมื่อกี้เบอร์เบอร์บอกไปแล้วเมื่อกี้ตัวละหมื่นสี่มันหายไปใส่ละแม่ตัวนึง
หัวหายยังว่าให้เราไปนำหัว
บ่แม่นอยู่ในป่านบ่พุ่นขาวๆพุ่น แม่นแม่นแม่นพุ่นละตัวตัวเล่พุ่นละแม่นแม่นอยู่ดอก หัวจะหัวเรามันง่ายดอกมันสีมันสีขาว <laughs> มันบ่คือชาวบ้านเขา สิบโตแล้วบ่นี่เอามาสิบโตแล้ว
มาแปดขายเอ้ยซื้อใส่อีก ไม่ได้ขายก็เลยซื้อ
ชุดนี้ต้นต้นหมื่นสี่เนาะมันห้องเมื่อกี้นี่ก็หมื่นสี่ ใส่อีกแม่นหมดเลย
น่ะแถวคุณแม่นเนี่ย
พุ่นเจ้าลุงเจ้าลุง
นั่นมีอีเหลืองนั่นเพิ่นห้องมันหา
ตัวนี้เห็นบ่
จ้า
ไป เบอร์มีผมบอกให้ได้เบอร์พี่น้องจะได้เบอร์ง้อเล่ โทรมาถามเพิ่นเอาผมบอกเบอร์ไปแล้วเมื่อกี้ ผมจะเอาเป็นคลิปหนึ่ง ลงบ่ได้คือเก่าพี่น้องมันบวกตัวนี้หมื่นหมื่นหมื่นห้าเพิ่นว่า ตัวเดียว อุ้ย หมื่นห้า เอา ก็มีหยังก็บอกกันพี่น้องครับช่วงนี้ ราคางัวบ่ได้ขึ้นได้อย่าไปว่ามันขึ้นได้พี่น้องเพียงแต่ว่า มันขายดีสั่นเองแต่บอกว่าราคามันขึ้นผมบ่เชื่อหรอกมันขึ้น เห็นบ่หมู่บ้านอยู่ตลาดไอ้เมื่อก่อนอยู่สมปอยไอ้อยู่ยโสนั่นเหลือเหลือเต็มสนาม <laughs> ครับตัวละหมื่นสี่เด้อพี่น้องตัวนี้ของเรามีแปดตัวนี่ก็หมื่นสี่ มีตัวเดียวตัวแดงตัวนี้หมื่นห้าแล้วห้องหมื่นห้าตัวเดียว ของพอเทียนเด้อ พูด เรางวดเราเสียไป
ลุงว่ามันคือบ่มา
นี่ก็แม่นครับผม เสถียรฟาร์ม อ่ะ เบอร์ผมบอกเราเมื่อกี้ครับจากไหนโทรเอา จองตัวนี้ตัวนี้หมื่นเฮ้ยตัวนี้งามว่ะแม่พันธุ์ตัวนี้ได้แล้วว่ะ เลือดสูงตัวนี้ โอ้ย อ่ะนี่แหละครับผม ตัวนี้หมื่นหมื่น หมื่นห้า หมื่นห้า เบิ่งเบิ่งพอพันธุ์ตัวนั้นตัวนี้ ปึ๊บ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  งัวสายเนื้อ ใช้เบอร์เบอร์มีพอ เบอร์ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์แปดสองศูนย์
ครับผมมันมีตัวตัวหนึ่งที่ว่าหมื่นหาได้พี่น้องทั่วเอาเด้
ครับแม่
เบอร์อยู่สนามตอนนั้นหมื่นสี่มาเลยเลยซ้ำกันเลย
ครับแม่นหมื่นสี่ราคาขายเลยกับหมื่นสามพันห้าครับ
อ่า
ครับม้วนในแม่นเบิดครับ
แม่นมาเลย
แม่นครับแม่นเบิดมัน
แสมันยางมาใส่เมื่อกี้ที่นี่ป่ะ
พูดครับ
โอ้ มันยางนี้ โค้งอะไรไปเนี่ยเฮ้ย เอามาอีกตัวมาเนี่ย เขาไปไหนนะมันเละเนาะรถไปว่ารถติดอีกหมื่นสี่พัน ว่าสีแหงแน่กับว่าแหงจะเตือไปโอ้ย ยังยังมาจุงมานี่หายางเบิ่งเข้าไปเอาเกิดบูดมา มาในงานงานงานขาวดำเขา งานขาวดำอยู่อุทุมพรนี่ ก็เลย แบบแบบแบบลงก่อนน่ะหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้ ทีมงาน เรามายังเนี่ย บ่ทันมาบ่เอาเบอร์มาใส่เร็ว ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สี่เก้า ฮะ
เจ็ดสามศูนย์สี่
เจ็ดสามศูนย์สี่ลงไทยเจ็ดสามศูนย์สี่ หมื่นสี่พันห้าร้อยง้อโค้งครับโค้งใหญ่ๆสูงๆยาวๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ใหญ่อยู่เด้อ โอ้ตัวนี้เขาห้องอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย โอ้ตัวนี้เด้อ เป็นพอพันแล้วเว้ย แขกแขกตัวนี้เขาอยู่ปะ ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้มันคืออ้วนแต่ว่า โอ้ ตัวนี้ของไผ่วะ พอพันได้อยู่เลยพี่น้อง ทรงมันดีอยู่ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เมตรห้าสิบเอ้ยเมตรสี่สิบแปดกลัว ของไผ่พอตัวนี้ ไผ่ตัวนี้ เท่าไรพอ เขาขายแล้วพี่น้องครับ ปึ๊บ เพิ่นขายแล้วเพิ่นว่า เนี่ยพอพันเลยนี่นอกตั้งดีครับตั้งเลยว่ะนี่เขาขายแล้วพี่น้องแต่ราคาบ่ฮู้เด้ บ่ได้ถามราคาให้ครับ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เรียบร้อยครับปิดการขายเลยนี่ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามหมื่น ขึ้นมานี่แหละพี่น้องมันสิบ่เกินนี่หรอก สามหมื่น กว่าๆนั่นเห็นบ่ สามหมื่นหกพัน ของพ่อบ่ เพิ่นขายสามหกเลยพี่น้องก็ปิดการขายไปเลยเด้อตัวนี้ แหมผมผมมองง่อยนี่บ่พลาดเลยสามโพขึ้นมาหน่อยหนึงนี่ โอ้เอาปิดการขายตัวนี้ ของพ่ออะไรไปไหนของใจ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
เอาต่อไปแม่สาวหน่อยๆเด้อ อยู่ข้างๆตัวตัวละไอ้สามหมื่นหกเมื่อกี้อยู่ข้างตัวผูตัวนี้ เอาแม่สาวสวยๆเลยพี่น้อง ใกล้จะขึ้นขึ้นแล้วมั้งนี่เนาะ โอ้ยยาวเมตรสามสิบไปปลายกว่าๆ
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
ฟันน้ำนมอยู่บ่ กับประมาณ สองสองปีเนาะ ปีปีโพโพบ่ นั่นนั่นนั่นดมแล้วนั่น ตอนนั้นดมแล้วนั่นน่ะมันสิขึ้นแล้วนั่น โอ้ตัวนี้เขาทาเด้อพี่น้อง เอาเอาราคาไหมเบิ่งทวนไหมเบิ่งหมื่น
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทแม่สาวน้อยๆลดได้ลดลดได้ได้อพี่น้องได้อลดลดได้ลดได้เอาเบอร์มาใส่ผมพ่อ
ลดได้ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดสามเก้าเจ็ดครับ
แปดสามเก้าเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทแม่สาวน้อยๆฟันน้ำนมครับ เมตรสามสิบไปปลายกว่าเกือบสี่สิบ บูดบูดเดียวมากครับวันนี้ <laughs> ไปงานเขามาก็เลยแวะมาแวะมาก่อนนะ ผมนึกว่ามันแห้งอะเด้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันบ่แห้งคือเก่า บ่แห้งดอกขันตกไม่ซ้ำมื้อแรงนี่เละกว่านี้อีก
เละคือเก่าครับ
เละคือเก่า ครับ โอ้ตัวนี้ก็สวยว่ะแม่ลูกลูกแม่ของไผต้อตัวนี้
ของผมครับ
อีกเห็นบ่เอ้าอยู่ไกลๆกันพี่น้องเปิดตัวไหนเอ้าเอาคลิปยาวๆตอนเลยตัวไหนครับเปิดเบิ่ง
สามหมื่นสามครับพ่อ
สามสิบสามห้องแม่ลูกลูกผูครับแม่หัวหล่นๆธรรมชาติ สามสิบสาม เบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้ครับ ยางใบบัวบัวบัวลงเลยพี่น้องครับสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อของพ่อเมื่อกี้นะ แม่ลูกลูกผู้ลูกนี่ประมาณ ลูกได้อยู่ประมาณสัก สี่เดือนสี่เดือนกว่าเนาะ สี่เดือนกว่าแล้วว่า แม่ลูกลูกผู้ สามสิบสามห้องไว้แม่จะให้น้ำนมลูกเนาะ ตัวผู้ครับผมเอาเบอร์อีกรอบนึงพ่อศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดสามเก้าเจ็ด
แปดสามเก้าเจ็ดตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลดได้
ครับ ครับ
ต่อได้ลดได้เด้อพี่น้องง่วงอยู่สนามจะได้ทั่วเอาพี่น้องครับ จะจะลงทางเฟซให้มันไว้
สายเหล็ก
มีอีกบ่ เอา
ล้วนลูกมัน
จักโต
แม่ลูก
เอาต่อไปครับยังมีอีกอยู่มีมีอีกอยู่เลขเอามามามา โอ้เหล่ตัวนี้ยาวเป็นตู่รถไฟเลยพี่น้อง ลูกภู ลูกภูตกลงขายมาตัวนั้น บีมาเตอร์เท่าไหร่สิบ สิบสอง
หมื่นสองพันห้าร้อย
บนรถเลยบ่
มันลดบ่ได้ที่มันลดกันกว่ามันก็มาสอง
มัน บ่ได้ที่น้องโอ้ย บีมาเตอร์ผมทายมื้อเช้าโอ้ยทายมานั่นมันขายแล้วครับ โอ้ยหายากเด้บ่ได้มาพุดง่ายๆมันบ่ได้เข้าง่ายๆนี่มันบ่ดอกมาเด้
มันมีหน่อยเด้
มันมีหน่อยนำได้ง้อบีมาเตอร์เพิ่นขายตัวละ หกพัน กว่าๆตัวได้พอตัวนี้
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดเอาแม่ลูกลูกเล่ เล่ลูกผู้เนาะ สามสิบเจ็ด ข้างหน้าผมว่าท่านได้ไปพี่น้องมันย่างบ่ได้มันเละ นี่ลูกมันอยู่นี่ เพิ่นเอามาสองโคมสามสิบเจ็ดลูกอยู่นี่ เลือดสูงครับหัวหยองๆลูกนี่ เอาลูกนี่สามสิบเจ็ดอยู่นี่ เบอร์เบอร์เบอร์เมื่อกี้เด้อ เพิ่นเอามาสองโคม <laughs> เอาสามสิบเจ็ดครับผมนี่แม่ลูกอยู่นี่ สวยสวยสวย เล่เลือดสูงหัวหยองๆ สามหมื่นเจ็ดแม่บอกเฮ้ยพี่น้องครับผมเอาหัวทางไหนพอ โนนคูนส่งเข้าประกวด
โน่นพูดสีเกต
เบอร์อีกรอบนึง
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสามห้า
ครับ
แปดสามเก้าเจ็ดครับ
ครับผมขอบคุณครับ อุ้ยตัวนี้สามสิบหกพี่น้องเขาขายแล้วตัวนี้พี่น้องครับบ่ต้องโทรมาเด้อตัวนี้เด้อ เขามาไปล่อล่อเขาขอกเนาะ โอ้ย ง้อ พอเทียนผมทายเราบ่ได้ขายปานนั้นเด้ ผมจะไปย่างให้เราก่อนเราได้ขายถูกตลอดเลยเด้ บางเทื่อก็ หมดแล้วเราว่า แต่ช่วงนี้พวกเขมรบ่ทันได้เข้าเราเอาเขมรเข้ามาแล้วขายดีๆเด้
แต่ว่าเขมรเขามาขายดีอยู่
ขายดีแฮงเลยมันบ่ได้เข้าที่น่ะเออพี่น้อง มันข้อใดข้อเสียเนาะ เขมรบ่ค่อยต่อ
ครับต่อบ่หลาย
บ่ต่อบ่หลายเขาเวียดมันต่ออยู่หั่นจนแบบ เอาเขามันก็ได้เดียวได้อย่างเสียอย่างครับผม ตัวนี้ขายเด้อพี่น้องสามสามสิบหก นั่นถามปั๊บเลยบางเนี่ย สวยอยู่ตัวนี้วะ
ห้าพัน
โอ้ตัวนี้งามว่ะเฮ้ยเขาเอาเขาเขาเขาซื้อเรียบร้อยที่มันบ่ได้บ่ได้กันนะ สามสิบหก เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ก่อน เอาคลิปยาวๆคลิปเดียวเลยครับ งัวโค้งนี่ก็ซื้อแล้วนี่ แม่โค้งขายดีว่ะสีดเขาเรียบร้อยแล้วว่ะ อุ้ย นี่ก็ซื้อแล้วครับนี่ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
บ่บ่มีน้ำใจดอก บ่ บ่บ่
เอา
ไปนี่ก็เสียอีกร้อยหนึ่งสองร้อยก็ค่าเฮ็ดใบพุ่น
อุ้ยขี่เต็มเกือบเร็วกู
บ่ครับ ทุนมันเจ็ดหาแล้วครับ
ไปยางไปไหนกันเด้อทีนี้
เจ็ดพันจะไปไหนเจ็ด
มื้อนี้เสี่ยวมาบ่ว่าเสี่ยวหมดมาอยู่เว้ย ใส่ง่อยใส่ ขายแล้วเมื่อแล้วบ่
ยังกำลังมาหอดตอกหลักป๊อกป๊อกอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ไปนี่ก็ไปเฮ็ดใบก็ร้อยหนึงละไปหันก็ค่าเงินอีกร้อย